เราถ่าย TikTok กันต่อดีกว่า
อืมก็ดีเหมือนกันนะ
เพลงอะไรดีอ่ะมีเยอะแยะเลย พี่วาวได้ยินปะเนี่ยพี่วาว เอ้า หายไปไหนอ่ะ โอ๊ยเจ็บ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
เออพี่วาวดู เอ็ม วี เพลงใหม่แบล็คพิงค์ยัง
อุ้ยดูแล้วคือแบบ
ใช่ไหม
เอ็ม วี สวยมากสีชมพูแบบว่าโอ้ยสวยมากอ่ะ
เออเพลงไอศครีมอ่ะเขาอยากเต้นมากเลยอ่ะเราไปลองฝึกเต้นกันไหม
เออก็ดีเหมือนกันนะเออ
ใช่ไหมน่ารักด้วยไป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  มาเต้นอย่างเงี้ยตั้งกล้องก่อน มาเดี๋ยวตั้งเวลานะ อ่ะ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เฮ้ยพี่ๆเล่น TikTok นี่นาน่าสนุกจังเลยงั้นเราเล่นบ้างดีกว่าเฮ้ยแล้วก็โทรศัพท์แม่มาพอดีเลยแอบเล่นดีกว่า
โอ้ ร้อนมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมร้อนไหมว่า
ร้อน
เออพี่วาวเมื่อคืนอ่ะตอนนอนอ่ะได้ยินเสียงแบบเหมือนเสียงไซเรนอะไรปะ
หืมว่า ไซเรนเหรอใช่ไซเรนที่มากับรถพยาบาลปะ
เออแหละมั้ง
จริงเหรอ
แต่ว่า
อืมเขาก็ได้ยินนะ
แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบเสียงไซเรนของรถพยาบาลก็ได้นะเพราะว่าแบบเขาได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันด้วยอ่ะเหมือนแบบ
อุ้ยวา
ไซเรนแบบผีๆที่ตอนนี้เขาพูดกันถึงอ่ะ
เอาวาดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกอย่าพูดอย่างนี้ดิเขาก็กลัวนะ
เออเขาอาจจะคิดมากไปก็ได้พี่วาวมันคงไม่มีอะไรหรอกอืม เราไปถ่าย TikTok กันต่อดีกว่า
อืมก็ดีเหมือนกันนะ
เอาเพลงอะไรดีอ่ะพี่วาว พี่วาวเพลงอะไรดีอ่ะมีเยอะแยะเลย พี่วาวได้ยินปะเนี่ยพี่วาว เอ้า หายไปไหนอ่ะเฮ้ยไปไหนกันน่ะอย่าแกล้งกันดิ อ้าวเฮ้ยไปไหนกันน่ะเฮ้ยเฮ้ยไปไหนกันหมดอ่ะอย่าเล่นอย่างนี้ดิเฮ้ยไปไหนกันหมดเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันมืดอ่ะ เฮ้ย เราก็อยู่ที่เดิมนี่แต่ทำไมบรรยากาศมันเปลี่ยนไปอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปหรือยังอ่ะ โอ๊ยเจ็บ เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เราจะหนีต่อยังไงอะ หายไปไหนอะ มันหายไปไหนแล้วอะ หรือว่าเราจะรอดแล้ว โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.